เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ เวลาเทรดทองสั้นๆ บน time frame ห้า นาที ไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนและออกตรงไหน หรือบางทีก็ลองใช้ indicator หลายตัวแต่ก็ไม่ work หรือบางคนไม่มีระบบเป็นของตัวเองเลย ต้องเทรดแบบเดาสุ่มไปวันๆนะครับ สุดท้ายก็ขาดทุน วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีแก้ปัญหาทั้งหมดในคลิปวิดีโอเดียว เพราะผมมีระบบการเทรดที่ทดสอบจริงแล้วว่าสามารถทำกำไรได้มากถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ภายใน แปดสิบเอ็ด ไม้เทรด ตลอดเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า บนคู่เงินทองคำ time frame ห้า นาที และเหมือนเดิมคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูผลทดสอบจริงบนกราฟของ Tickmill Broker กันก่อน แล้วค่อยมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรดทีละขั้นตอนกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง ไลน์ at sharingtradeschool ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ผมทำการทดสอบระบบนี้บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี เอฟ ซี เอ License จาก ยู เค มาตรฐาน Tier หนึ่ง ใบอนุญาต Forex ระดับโลกนะครับ แล้วก็มีค่า spread บวกคอมมิชชั่นที่ต่ำมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับโบรกเกอร์ที่มาเปิดตลาดในประเทศไทย และถ้าเพื่อนๆสนใจเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker เพื่อรับค่า spread บวกคอมมิชชั่นใน rate พิเศษต่ำกว่าปกติลงไปอีกนะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับ เพราะว่า sharingtrade School ร่วมมือกับ Tickmill Broker มอบของขวัญพิเศษชิ้นนี้ให้กับเพื่อนๆนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มาดูไส้ในกันหน่อยนะครับ ว่ากำไร turn แบบนี้นะครับ time frame ห้า นาทีเล่นสั้นๆ นั้น ผลตอบแทนต่อความเสี่ยงนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมใช้ risk per trade ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุนหมื่นเหรียญ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่านะ ระบบนี้ถือว่าแม่นยำพอสมควรนะครับ เพราะว่าค่า win rate นั้นสูงถึง หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี แอนด์ แอล นะครับ สามารถ turn กำไรได้มากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เทรดไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ไม้ ชนะ ห้าสิบสี่ แพ้เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ไม้เท่านั้นเองนะครับ Profit Factor อยู่ที่ สาม Maximum Drawdown ต่ำเพียง สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเป็นระบบที่ความเสี่ยงต่ำแต่สามารถ turn กำไรได้สูงมากๆนะครับ หลักพันเปอร์เซ็นต์เลย เพื่อนๆคงอยากจะทราบนะครับว่าระบบนี้นั้นใช้ indicator ตัวไหนบ้าง และเซตค่าเท่าไหร่บ้างนะครับ เชิญรับชมต่อได้เลยครับ เอาละครับ เอ ไอ Forex Hunter เดือนตุลาคมปิดบวกต่อเนื่องอีก หนึ่ง เดือน บนพอร์ตจริง Tickmill Broker มีกำไรสะสมสูงสุดทะลุ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ ระบบนี้ออกแบบให้ชนได้ทุกข่าวทุกสถานการณ์ มี stop loss ทุกไม้ เน้นความปลอดภัยก่อนการทำกำไร และยังเพิ่มผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือน เอ ไอ จะเลือกเข้าเฉพาะจังหวะที่คุ้มค่าที่สุด และคุม maximum drawdown ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บริหารความเสี่ยงแบบมืออาชีพ นี่คือระบบที่จะช่วยให้เพื่อนๆเทรดแบบมืออาชีพโดยไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ เพื่อนๆท่านใดสนใจ แอดไลน์ sharingtrade School ตอนนี้ได้เลย มาปั้นพอร์ตไปด้วยกันกับ เอ ไอ Forex Hunter พร้อมกับเพื่อนๆกว่า หนึ่งพัน ท่านมาดูกันนะครับว่าระบบนี้ใช้ indicator ตัวอะไรบ้างนะครับ และเซตค่าเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอย่างแรกนะครับ คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ นั่นก็คือตัว อี เอ็ม เอ นั่นเอง ผมใช้ อี เอ็ม เอ นะครับ period จดไว้เลยนะครับ อี เอ็ม เอ สี่ร้อย นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนี่ตัวนี้นะครับ ตัวสำคัญของเรานะครับ ก็คือตัว stochastic นั่นเองนะครับ เพื่อนๆเคยใช้ stochastic กันอยู่แล้วแหละ ผมมั่นใจนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็ดูตามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะ เซตค่าตามก่อนนะครับ เปอร์เซ็นต์ K นะครับ อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ K smoothing อยู่ที่ สอง นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ D อยู่ที่ เก้า นะครับ สิบ ห้า สอง และ เก้า ส่วนในเรื่องของ Overbought Oversold นะครับ ผมใช้ Upper Band หรือว่า Overbought อยู่ที่ แปดสิบ Oversold อยู่ที่ ยี่สิบ ครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะได้โซนของตัว Stochastic ขึ้นมานะครับแบบนี้อ่า Stochastic นะครับก็เป็น indicator ที่วัดการแกว่งของราคานะครับ การเล่นรอบนั่นเองนะครับอ่ารอบมันก็จะถี่กว่าตัว อาร์ เอส ไอ นะ โอเคป่ะเพื่อนๆ มีค่าตั้งแต่ ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ โซนที่เราตั้งก็คือ Overbought แปดสิบ Oversold ยี่สิบ นะครับ เส้นสีเขียวนะครับคือเส้นเปอร์เซ็นต์ K อ่าเพื่อนๆดูไว้นะ ส่วนเส้นสีส้มนะครับคือเส้นเปอร์เซ็นต์ D นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะจับตัว Stochastic มา combine กับตัว EMA แล้วสามารถทำกำไรแบบเล่นสั้นๆ Time Frame ห้า นาทีในทองคำได้อย่างไรทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ ไปดูตัวอย่างขาขึ้นกันก่อนเลย มาดู สาม step ในการเทรดขาขึ้นนะครับ step ที่หนึ่งนะครับง่ายที่สุดนะครับนั่นคือเพื่อนๆใช้ในเรื่องของ EMA สี่ร้อย Filter นะครับถ้าเกิดว่าราคาลอยอยู่เหนือนะครับตัว EMA สี่ร้อย ด้านบนนะตรงนี้เป็น step ที่ หนึ่ง อย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นแท่งเทียนปัจจุบันนะครับราคาปิดก็ยืนอยู่เหนือ EMA สี่ร้อย นะครับเพราะฉะนั้น step ที่ หนึ่ง ผ่านนะครับนั่นก็คือเทรดขา buy อย่างเดียว EMA สี่ร้อย Filter step ที่ สอง ถัดมานะครับให้เพื่อนๆย้ายสายตานะครับมาดูในเรื่องของตัว stochastic นะครับผมจะให้นะครับตัว stochastic นะครับตัวเปอร์เซ็นต์ K นะเพื่อนจับตาดูเส้นสีเขียวดีๆนะครับจะต้องวิ่งลงมานะครับสู่โซนของ oversold หรือว่ามีค่าต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับอ่าเพื่อนลองดูต่อนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่มันมีค่าต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับในลักษณะทรงแบบนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่ราคานั้นจะด้านบนนะครับจะ pull back แล้วขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็น step ที่สองนะครับ step ที่ สาม ถัดมานะครับง่ายที่สุดนะครับผมจะรอการ cross กลับขึ้นนะครับนั่นคือรอให้เปอร์เซ็นต์ K นะครับหรือว่าเส้นสีเขียวนั้นตัดเปอร์เซ็นต์ D หรือเส้นสีส้มขึ้นนั่นเอง จะเป็น cross signal ของเรานะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้กำลังจะตัดนะครับยังไม่ตัดนะรอให้ตัดแบบชัดๆเห็นจะๆนะครับแล้วเราค่อยทำการเข้าออเดอร์นะครับวัดเอาก็ได้นะครับตรงนี้เพื่อนๆจะมองเห็นเลขตรง stochastic ตรงนี้นะครับปัจจุบันนะครับเปอร์เซ็นต์ K คือเส้นสีเขียวนะครับ เก้าจุดสี่หก เปอร์เซ็นต์ D คือ เก้าจุดสองหนึ่ง แปลว่าแท่งเทียนนะครับตรงนี้มีการ cross จบเรียบร้อยแล้วนะครับแท่งแดงตรงนี้ดังนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับโดยเข้าที่ราคาปิดนะครับตรงนี้เป็นแท่งแดงต้องเข้าราคาปิดตรงนี้ เอส แอล นะครับจะวางไว้ที่ swing low ด้านล่างนะครับเพื่อนๆอ่า swing low ก็คืออยู่ตรงนี้เผื่อ buffer เล็กน้อยนะครับ อาร์ อาร์ เซตไว้ หนึ่งจุดห้า เท่า มันจะเป็นการเล่นสั้นมากๆนะครับใครที่หาระบบเทรดสั้นอยู่นะครับพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับเน้นย้ำอีกครั้งตรงนี้เปิด buy นะครับไม่ได้เปิด sell นะ <laughs> นะครับคำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับเพื่อนๆเห็นปะเพียงแค่เปิดแท่งนี้นะครับห้านาทีถัดไปก็ ที พี ไปแล้วนะครับถัดไปถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ re-entry นะครับทำอย่างไรนะครับเหมือนเดิมใช้ EMA filter ก่อนนะครับ EMA filter ก็คือเส้น EMA สี่ร้อย นะครับอยู่ด้านล่างเลยนะตรงนี้ยังเล่นขาขึ้นได้อยู่นะครับถัดมา step ที่สองนะครับ ดูตัวเปอร์เซ็นต์ K ให้ดีนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป overbought เราไม่นับนะครับ เราจะต้องรอให้มันลงมาต่ำกว่า ยี่สิบ หรือว่าเข้าสู่โซน oversold นั่นเองนะครับ ตรงนี้ยังนะครับ เปอร์เซ็นต์ K นะครับ มีค่าต่ำกว่าก็เป็นสัญญาณนะครับ ให้เรามาติดตามนะครับ หน้าจอได้เลย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ step ถัดไปคือเปอร์เซ็นต์ K cross ตัดเปอร์เซ็นต์ D เมื่อไหร่นะครับ เราจะทำการเทรดทันทีอลองวัดดูเลยนะครับ ตรงนี้มัน cross เรียบร้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ K สี่สิบสองจุดสี่ นะครับ เปอร์เซ็นต์ D ยี่สิบหก เห็นปะเปอร์เซ็นต์ K cross ขึ้นเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าออเดอร์ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เข้าที่ราคาปิด เอส แอล วางไว้ที่ swing low นะครับ อาร์ อาร์ ตั้งไว้ หนึ่งจุดห้า เท่า ทำทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่มึนนะครับ เวลาเทรดจริง โอเค ตรงนี้ก็ปิดจบไปได้อีกหนึ่งไม้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ง่ายไหมครับระหว่างทางนะครับ อาจจะมีสัญญาณให้เราเข้าเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมเอ่ย เปอร์เซ็นต์ K นะครับ ดูนะ เห็นไหมกลับเข้ามาสู่ของ oversold ตรงนี้นะครับ โซน oversold แล้วก็มีการ cross ตัดขึ้น ตัดเหนือเปอร์เซ็นต์ D กลับขึ้นมาตรงบริเวณแท่งเทียนแถวนี้นะครับ เช็คนะครับ Sto ยี่สิบสอง นะครับ เปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ D สิบห้า นะครับ แท่งเทียนตรงนี้แหละครับ เป็นแท่งเทียนที่เราอาจจะเข้าเพิ่มได้ แต่ใช้ความเสี่ยงที่น้อยกว่าไม้ที่ถือค้างอยู่นะครับ สักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ ถือว่าเป็นไม้แบบเอ่อ maximize profit ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะ ก็ ที พี ไปได้อีกอย่างแน่นอนนะครับ จบ สาม ไม้รัวๆนะครับ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ ในการทำกำไรขาขึ้น จุดที่เข้าก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เห็นไหมครับ เป็นการเข้าที่หลุมเลยก็ว่าได้นะครับ หลุมและเข้านะครับ เข้าที่หลุมนะครับ แล้วก็เปิด buy ขึ้นไป shoot ขึ้นไปเห็นปะมาดูตัวอย่างต่อเนื่องกันนะครับ จะเห็นว่าปัจจุบันนะครับ เทรนอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ ราคาปิดอยู่สูงกว่าด้านบน เพราะฉะนั้นตามระบบที่ถูกต้องนะครับ เราต้องเฝ้าในเรื่องของตัว Sto นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ครับ Sto นะครับ มาอยู่ที่บริเวณ oversold อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เราจะเปิด buy ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเปอร์เซ็นต์ K นะครับ หรือเส้นสีเขียว cross ตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า ตัดขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถจัด buy ได้อีกหนึ่งไม้นะครับ เปิด buy นะครับ เอส แอล วางไว้ที่ swing low เหมือนเดิม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ที พี ไปนะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนี้ เห็นปะอ่า ที พี ไปเสร็จนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ราคาต่ำกว่า EMA สี่ร้อย ลงมาแล้วนะครับ ราคาปิด เพราะฉะนั้นตรงนี้เผชิญกับภาวะตลาดขาลงนะครับ ขาลงนะครับ เล่นตรงข้ามกับขาขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อนๆต้องรอให้เปอร์เซ็นต์ K นะครับ ขึ้นไปสู่โซนของ Overbought นะครับ อันนี้อย่าดูสลับนะฮะเพื่อนๆ เมื่อไหร่เปอร์เซ็นต์ K หรือเส้นสีเขียวนะครับ สูงกว่าตัวเปอร์เซ็นต์ D ด้านบนนะครับ เราจะกลับมามอนิเตอร์กันอ่าแบบนี้จะสังเกตว่าตรงนี้เปอร์เซ็นต์ K ก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ cross ตัดลงอีกแล้วนะครับ ที่บริเวณแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้อีกครั้งนะครับ เพราะมัน overbought แล้วก็ cross ตัดลงนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ sell ไปอีกหนึ่งไม้นะครับ เรียบร้อย เห็นปะไปต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการไปต่อเหมือนเดิม เปอร์เซ็นต์ K นั้นจะต้องขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ แบบนี้ ถัดไปรอเพียงแค่มีการ cross ตัด cross ตัดเส้นสีส้มนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ D เท่านั้นเอง เทคนิคนี้เล่นง่ายๆนะครับเนี่ยตรงนี้ cross ตัดเรียบร้อยเห็นปะทำการเปิด sell นะครับ เอส แอล วางไว้ด้านบนเหมือนเดิม อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่า เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ ไปต่อไหมถ้าเพื่อนๆต้องการไปต่อนะครับ ก็เหมือนเดิมอีกนะครับ ซ้ำไปซ้ำมาเปอร์เซ็นต์ K จับตาดูดีๆนะครับกำลังจะขึ้นไปโซน overbought อีกแล้วนะครับ ยังไม่ถึงนะฮะเพื่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเทรดไม่ได้นะครับอลองวัดดูก็ได้นะฮะเจ็ดสิบแปด เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ไม่มีไม้เทรดนะครับเพื่อนๆนะผมก็ไม่ได้backtest ไว้เห็นปะไม่มีร่องรอยนะครับ ไปต่อไปต่อนะครับ เราจะต้องให้ตามระบบจริงๆนะครับ คือทะยานขึ้นไปทะลุเลยแบบนี้เกิน แปดสิบ นะครับ แบบนี้คือโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็รอเพียงแค่การ cross ตัดกลับลงมาเท่านั้นเองนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำการเข้าออเดอร์ได้แล้วนะครับ อ่ะ cross ตัดตรงไหนมาดูนะครับ แท่งเทียนเปอร์เซ็นต์ D สีส้มนะครับต้องมากกว่านะครับ เก้าสิบห้าจุดสองห้า มากกว่าสีเขียว เก้าสิบสามจุดเจ็ดสอง นะครับที่แท่งเทียนแท่งนี้ ดังนั้นเปิด sell ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ค่อนข้างใกล้มากๆนะครับ ใกล้จะ ที พี อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆลองดูอีกหนึ่งแท่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ที พี พอดี โอเคไหมเพื่อนๆ อ่า ก็แย่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทะลุขึ้นไปนะครับ ดังนั้นการมี ที พี ที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็จะได้รับกำไรไปเต็มๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ที พี เราไม่แน่นอนนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยว หนึ่งจุดห้า บ้าง เดี๋ยว หนึ่งจุดเจ็ด บ้าง เดี๋ยว สอง บ้าง เดี๋ยว สาม บ้างนะครับ ไม้นี้เราก็อาจจะเสีย stop loss ไปก็ได้นะครับเพื่อนๆสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ง่ายๆก็คือ หนึ่ง ใช้ EMA filter สอง นะครับ เพื่อนๆให้เปอร์เซ็นต์ K นะครับ ขึ้นไป overbought หรือ oversold ก็ได้นะครับ และลำดับสุดท้ายนะครับ คือใช้การ cross นะครับ ตัดของเปอร์เซ็นต์ D กับเปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ K และเปอร์เซ็นต์ D ตัดขึ้นหรือตัดลงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเทรดขาลงก็ให้เปอร์เซ็นต์ K ตัด D ลงมานะครับ แบบนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ทำการเปิด sell ได้นะครับ ก็จะเป็นการเข้าที่จุดย่อสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าลืมเอาไปทดสอบด้วยนะครับ อย่าลืมว่าผมทดสอบบนกราฟของ Tickmill Broker นะ Time Frame ห้า นาที ค่าคอมมิชชั่นของทองคำและ Forex นั้นต่ำจริงๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดบัญชีใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วก็จะได้ผล test เหมือนผมด้วยนะครับ ที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับกับวิดีโอนี้หรืออยากให้ผมทำระบบไหน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเทรดแล้วได้กำไรกันเยอะๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สนุกกว่านี้แน่นอน สวัสดีครับ